พี่ป๊อปพี่ป๊อปช่วยไล่พี่เบนให้หนูหน่อยดิเนี่ยมันนอนที่ร้านหนูทุกวันเลยคิดว่าเป็นบ้านมันหรือเปล่าไม่รู้
วันๆไม่ทำหาอะไรเอาแต่นอนแบบนี้มันทำให้อะไรดีขึ้นวะฮะมึงไม่เห็นนะชาวบ้านเนี่ยเขาหัวเราะเยาะมึงกันหมดแล้วฮะ แค่โดนหมอนวดโกงไปไม่กี่หมื่นทำให้มึงเป๋ได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ไอ้ปอดมึงจะไปรู้อะไรวะชีวิตกูมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่อสังคมอยู่แล้วนี่จะให้กูทำอะไรวะถ้ากูไม่นอนมึงจะให้กูไปทำอะไรไปเดินแบบหรือไงล่ะหน้าตากูได้แต่ความสามารถหรือว่ากูไม่ได้ชอบไปเดินแบบหรือไปทำไงออฟฟิศอยู่อย่างนั้นไงกู ไม่ชอบไง
พูดเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
คนเรามัน ต้องเลือกงานสิไม่งั้นยากจนนะมึงไม่เคยได้ยินเหรอไม่เลือกงานยากจน
แต่มึงก็ไม่ควรมานอนที่ร้านเขาแบบนี้ลูกค้าเขาหายหมดเลยเนี่ยไม่เห็นนะดูดิมีไหมสักคนหนึ่ง
มึงคิดว่ากูน่าขยะแขยงขนาดนั้นเลยเหรอวะที่ทำให้ไม่มีลูกค้าเนี่ย
นี่พี่ป๊อปพี่ดูนี่นี่มันเป็นของที่พี่เบนมันซื้อแล้วมันแปะหนูเอาไว้ไม่ยอมจ่ายตังค์สักทีเนี่ย
ผ้าอนามัย โอ้ยเบนเอ้ยอะไรที่ควรซื้อมึงก็ไม่ซื้ออะไรที่มีควรซื้อเนี่ยมึงซื้อซะเยอะเลยนะ
โอ้ยปอมึงจะไปรู้อะไรวะแต่มันเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นสำหรับกูเลยนะเว้ย
จำเป็นเหรอ กูขอถามหน่อยว่า ซื้อผ้าอนามัยทำไมอ่ะ
กูก็ซื้อไปเป็นพื้นรองรองเท้าอย่างเงี้ยไม่ได้หรือไงวะ
ไปไปไปมึงลุกลุกเลยไปกินข้าวที่บ้านกูไป
ฮะจริงเหรอวะ
เออ
อ่า เอ้ย โอ้ไปไปไปงั้นกูขอไปกินบ้านมึงทุกวันเลยได้ป่าวะ
มึงไม่ต้องมาทุกวันแค่วันนี้ก็พอ เออว่าแต่ไอ้ผ้าอนามัยที่เป็นรองพื้นมันใช้ดีเปล่าวะ
พอดีมันนุ่มๆหน่อยแต่มันต้องผ่านการใช้มาก่อนแล้วนะมันถึงจะนุ่ม
แล้วมึงซื้อแล้วมึงให้ใครใช้ก่อนนะ
กูไปดมก่อนอ่ะ
เดี๋ยวผัดเผ็ดหมูป่าให้กิน
ได้ได้ ฮัลโหล อ๋อ อ๋อจ้าจ้า อ๋อได้ได้ได้เลยจ้าได้เลยจ้า เดี๋ยวพี่โอนให้นะเดี๋ยวพี่โอนให้แป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่โอนให้เลย
เฮ้ยมา
เฮ้ยป๊อปอย่าว่าอย่างนี้อย่างนี้เลยด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้แฟนกูจะมาหากูเนี่ยคือกูมึงช่วยโอนตังค์ให้กูก่อน1,000ได้ไหมวะเดี๋ยวกูโอนให้เมียกูเอ้ยไม่ใช่กูโอนให้แฟนกูอะ
มาเดี๋ยวกูคุยให้มานี่มา
บ๊อบ
มานี่เออเดี๋ยวมึงไว้ใจกูดิ ฮัลโหลครับน้องคนสวย แบบคืออย่างนี้นะ น้องเนี่ยหลอกให้เพื่อนพี่รักน้องได้แต่อย่าหลอกเงินมันเลยนะมันไม่มีสักแดงเลยที่ร้านชำเนี่ยมันก็แปะไว้ตั้งเยอะนี่ล่าสุดจะขายไตแล้วนะเนี่ยอย่าเลยนะพี่ คือพี่รู้ว่าเขาก็รักน้องพี่ก็รักเขาเป็นห่วงเขาแต่อย่าต้องถึงขั้นให้เขาขายไตเพื่อที่จะเอาเงินมาเลี้ยงน้องเลยนะครั้งก่อนคนที่แล้วก็โดนไว้ตั้งหลายหมื่นเนี่ยนะพี่ขอร้องละ เออนะอย่าโทรมาอีกเลยนะขอร้องละนะ มันแพ้คนนวดด้วยดิเออแล้วก็ติด เออพิเศษด้วยเหรอโอ้ยอันเนี้ยหนักเลยหนักเลย <laughs> ไม่พูดดีกว่า ถ้าพิเศษนี้มันอย่างชอบเลยอย่าเลยนะไม่อยากให้เขาต้องขายไตขายอวัยวะกินอ่ะนะ ขอร้องละอย่าโทรมานะมึงก็ไม่ห้ามกูสักทีนะ นะ
พอแล้ว โถ ตัวเองอาจ้าตัวเองไม่ต้องไปฟังเขานะคือไม่ใช่คือมันเป็นการแสดงเฉยอะไรไม่ได้ติดไม่ได้ติดอันนั้นคือพี่จ่ายอยู่แล้วนะ เออเอาก็บอกว่าไม่ได้ติดไง เอ้า ไม่ได้ติดก็ไม่ได้ติดดิวะ มึงออกมามึงออก ไม่ได้ติดจริงๆไม่เชื่อลองคุยนะติดไหม
ติด มึงไม่ต้องกินข้าวบ้านกูละมึงไปเลย
โอเคติดก็ติด
แล้วจริงไหมไอ้ครั้งที่แล้วที่ไปกู้นอกระบบเพื่อที่จะไปเที่ยวเนี่ยอันนี้จริงไหม
<laughs> ก็ทุกคลิปอ่ะคนดูเขาเบื่อแล้ว